ยินดีต้อนรับสู่ New Car Info วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดกลางที่ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน สมรรถนะการลุยทางไกลและความสบายในทุกเส้นทางรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ Dynamic Shield โฉมใหม่ที่ปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายโครเมียมตัดกับเส้นสายตัวถังที่ดูแข็งแรง ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบใหม่พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันดีไซน์บางเฉียบ ให้ความรู้สึกพรีเมียมและเท่ในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมุมปะทะที่สูงขึ้น ทำให้ขับผ่านเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ด้านข้างตัวถังเส้นคมชัดตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้าย ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความดุดันด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงยาวแนวตั้งเอกลักษณ์ของ Pajero Sport และสปอยเลอร์หลังคาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความกว้างขวางและความหรูหรา แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนังแท้ เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า แถวที่ สอง สามารถปรับเอนได้และมีพื้นที่วางขากว้าง แถวที่ สาม พับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซน พร้อมช่องแอร์สำหรับทุกแถวของที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี และ Type C สำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งระบบเสียงจากแบรนด์พรีเมียมให้เสียงคมชัดและมีมิติ ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร MIVEC Turbo ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ทั้งแบบ สอง เอช สำหรับถนนทั่วไป สี่ เอช สำหรับทางลื่น และ สี่ แอล แอล ซี สำหรับการลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ และด้านหลังแบบคอยสปริงมั่นคงแม้ขับด้วยความเร็วสูง การเก็บเสียงในห้องโดยสารถูกปรับปรุงให้เงียบขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ระบบความปลอดภัยใน Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ครบครันทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดบอดและเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ในด้านราคา Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในไทยด้วยราคาประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง หากเป็นรุ่นท็อปจะได้อุปกรณ์ครบทุกฟังก์ชัน รวมถึงล้อขนาดใหญ่และวัสดุภายในระดับพรีเมียม ส่วนรุ่นเริ่มต้นก็ยังคงให้ความคุ้มค่าและเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์สำหรับการใช้งานทุกวัน Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่ลงตัวทั้งด้านดีไซน์ ความสบายสมรรถนะและความปลอดภัยไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองหรือออกเดินทางไกลก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน และยังคงเอกลักษณ์ของ Pajero Sport ที่แฟนๆทั่วโลกชื่นชอบ